ศึกลาลีกาสเปนทวีความเข้มข้นต่อเนื่องในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนัดที่ สามสิบสี่ คืนวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม เริ่มคู่แรกเวลาดี สามทุ่ม เจ้าของข่าวบาเลนเซียที่กำลังขับเคี่ยวพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า จะเปิดเมสตายาสเตเดียมพบกับโอซาซูนา คู่ต่อมาเวลา ห้าทุ่ม กรานาดาที่ต้องมีแต้มเพื่อการอยู่รอดในฤดูกาลหน้า จะเปิดบ้านรับศึกหนักกับมาลากาซึ่งกำลังพื้นที่ฟุตบอลยุโรป ต่อจากนั้นเวลาตีหนึ่งรองจ่าฝูงเรอัลมาดริดจะเปิดซานติอาโกเบร์นาบิวรับการมาเยือนของเรอัลบายาโดลิด และปิดท้ายคืนวันเสาร์เวลาตีสามเดปอร์ติโอลาคอลุญญาจะเปิดบ้านเจอกระดูกชิ้นโตอย่างแอตเลติโกมาดริด Sun Channel ถ่ายทอดสดแบบจัดเต็มครบทุกคู่กล่อง SUNBOX ดูฟรีกล่องอื่นแค่ เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน โทร หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง ข้อบอลคุณภาพ ต้องไม่พลาด